Like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run.
เอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับน้องตี Zylfelia นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่น The Hat Man นะครับ Shadow Ward นะฮะซึ่งมีคนให้มาเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่รู้หรอกว่าแม่งคือเกมอะไรเขาบอกว่าเหมือนอะไรวะ Slender Man ก็ ถามสักคำมาว่าเคยเล่น Slender Man ไหมไม่เคยโอเคมาอ่านกัน Western Union ครับ BRK 19412 VARM เท่ากับอะไรวะเนี่ย Cleveland OH 18152P คืออะไรไม่รู้น่าจะเป็นจดหมายนะน่าจะเป็นจดหมายแล้วก็ที่อยู่แล้วนี้นอร์แมนเบอร์รี่พ่อของเวอร์จิเนียเบอร์รี่ แห่งคลีฟแลนด์840ถนนเบส โอเค ใช่ครับมันคือที่อยู่ครับจากคลีฟแลนด์นะครับเราเสียใจด้วยที่จะต้อง บอกคุณว่าลูกสาวของคุณเวอร์จิเนียแฮ หายไป ลูกสาวหาย ส่งจดหมายมาบอกว่าลูกสาวหายNo need to come here ไม่ต้องมาที่นี่หรอกเพราะว่าเรามีพนักงานที่คอยตามหาเธอเยอะแล้ว ขนาดนั้นเลยเหรอ นายน่าจะอยู่ที่บ้านของนายไปนะไม่ต้องมาหรอกโอเคดร.เฮนรี่ฮัมเมอร์ คนคุมโรงพยาบาลบ้า ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้แล้วนี่เราก็มาโรงพยาบาลบ้าใช่ปะใช่ ที่นี่คือโรงพยาบาลบ้า ฉันมาที่นี่ได้ไงเนี่ยที่นี่ไม่มีใครเลยนะเนี่ยอ้าวแล้วมึงมาทำไมล่ะ เฮ้ยทำไมรู้สึก ไม่ได้เปิดเสียงแน่เลย นี่ไง ใช่ มีแต่ซับไม่มีเสียงคืออะไร game บ้า โอเคครับ
As if my daughter was missing and I wouldn't come.
โอ้โจ ตกใจ ก็ลูกสาวฉันหายทำไมฉันถึงไม่ควรมาที่นี่ล่ะ ก็ จะพูดทำไมก็มึงมาแล้วห้องมีทางเข้าอยู่ห้องเดียวครับแน่นอนครับมันคือกับดักให้เราเข้ามาในห้องนี้ครับก่อนอื่นก็ต้องเดินสำรวจก่อนรอบๆมีอะไรหรือเปล่ามีใครแอบหรือเปล่าโอเคไม่มีครับผม ไปดูหน้าต่างสิ โอเคครับภาพรู้สึกจะเป็นภาพตัดแปะที่มาแปะไว้นะฮะเป็นภาพ โอเค ก็ได้อยู่ก็เหมาะสมโอ้ยเชี่ยจะตก ใจเสียง โอ้โหแล้ว โอ้โหมันกลายเป็นอะไรเนี่ย
Holy! Now you have my attention.
พระเจ้าโอเค
Suddenly the funhouse doesn't look very fun.
โอเคนาย ได้อู้เสียงมืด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  โอ้เสียงอะไรเฮ้ยไฟฉายไฟฉายไอ้ยาไฟฉายยา มาได้ไฟฉายแล้วครับ เฮ้ยเก็บกระดาษนี่ไงกระดาษที่เขาพูดถึงใช่ป่ะโอเคกระดาษโอเค ชอกด J ดู อ๋อ โอเค ช่างมันก่อนไม่อ่านครับอันนี้ยัง ไม่ คือรู้สึกว่า โอ้ยจ๋ออะไรยาอะไรยาไปแล้วยาไปแล้วยา ไปแล้วจ้าเสียงอะไรไม่รู้โคตรรำคาญเลยยา กด I inventory อ๋อนี่ไง inventory โอเค เฮ้ยนี่มี เปรียบกับพี่เป็นแค่ขวานไม้ อ๋อกด7ใช่ไหมมา อันนี้แน่นอนฮะชึบชึบไงวะแสดพี่มา
Who knew I was so good at breaking things?
แล้ว ใคร ทำไมเสียงตัวละครแม่งแบบเหมือนหนังตลกอ่ะ อุ้ยยอเพลงดังเองยาเป็นเรื่องปกติของเกมผีครับทุกอย่างจะต้องดังขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุนะฮะโอเคมองซ้ายขวาเราไปซ้ายก่อนครับ ทางซ้ายน่าจะมีอะไรให้เดินเล่นมากกว่านะฮะ ก็เข้ามาก็เจอห้องห้องหนึ่งครับผมแล้วก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับมีห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำโอเค จุดประสงค์ของเกมนี้น่าจะเป็นการเก็บกระดาษให้ครบนะฮะ กระดาษ เมื่อกี้มาทางไหนวะ เมื่อกี้มาทางนี้ใช่ไหมโอเค มาทางนี้ก็ตรงไปก่อนครับไปให้ครบครับ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลอนจริงว่ะเฮ้ยอันนี้หลอนจริงว่ะเฮ้ยใครบอกเกมนี้ไม่น่ากลัว เฮ้ยเฮ้ยลูกขยับได้เฮ้ย โอ้โห โอ้ผมนี่วิ่งเลยครับเต็มพื้น อุ้ยโจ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  โอ้อุ้ย โอ้กระดูก กระดูกขนับ กระดูกขนับ อะไรอ่ะ โอเคกูเข้าใจความรู้สึกคนเฮ้ยเฮ้ยนี่กระดาษหนึ่งแผ่นไอ้จอเก็บทัน โอ้หัวใจเต้นหัวใจเต้นวิ่ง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 ก่อน เฮ้ยเฮ้ยกระดาษกระดาษนั่นน่ะครบอ๋อ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วจับทริคได้แล้วจับทริคได้แล้ว เกมนี้เว้ยถ้ากระดาษอยู่ใกล้จะมีเสียงแบบ โอ้ ตกใจ กูยังเล่าไม่จบโอเคเกมนี้ถ้ามีกระดาษอยู่ใกล้จะมีเสียง เหมือนคนกำลัง เหมือนคนพูดกับเราอยู่ครับว่าประมาณว่าเฮ้ยกระดาษอยู่ตรงนี้นะเว้ยเฮ้ยแกเก็บแล้วหน่อย น่าจะอยู่ในห้องนี้แหละ นี่ไง ไม่ยากไม่ยากเกมนี้ไม่ยากมีกระดาษเฮ้ยเมื่อกี้เก็บครบ5หน้าแล้วไม่ใช่เหรอ อะไรวะ โอเคต่อไปต้องไม่กลัวเสียง นะฮะมันคือเสียงเรียกของกระดาษ นะครับถ้าได้ยินเสียงนั้นแปลว่ากระดาษอยู่ใกล้ต้องวิ่งไปหากระดาษนะฮะโอเคเมื่อกี้น่าจะกลับมาทางเดิมแล้วโอเคไปทางนี้ต่อครับ ห้องนี้แบบ วิ่ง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 ไปวิ่งไปวิ่งไป หากระดาษครับกระดาษ กระดาษครับกระดาษครับกระดาษอยู่ไหนครับ กระดาษอยู่ไหนครับ นั่นกระดาษปะวะ ใช่นี่ไงกระดาษเก็บโอเค เฮ้ยเราจริงๆนะเราไม่ชอบโอ้ เขาได้วิญญาณอะไรไปแล้วได้ดิหัวใจกูเกือบวายโอ้โหไม่เล่นมึงแล้วไปแล้วบาย